พูดถึงน้ำคุณณัฐพงศ์
ครับ
นะ เดี๋ยวก่อนจะไปเรื่องอื่นเนี่ยผม ขอเช็คนิดหนึ่ง ว่า ความ สาหัสสากรรจ์นี่มัน ระดับไหนคุณณัฐพงศ์
ครับ
คือตอนเนี้ย เวลาเราพูดถึงน้ำ ท่วมเนี่ยนะคุณณัฐพงศ์ คือมันมีท่วมแบบเดือดร้อนกับไม่เดือดร้อน
อืม
นะคือปกติถ้าน้ำมันหลากมาแล้วเดี๋ยวมันลงเนี่ยมันไม่มีปัญหาหรอก นะแต่ว่าเนื่องจากว่าการตั้งถิ่นฐานของเราในระยะหลังนี่คุณณัฐพงศ์
ครับ
คือบ้านมันติดพื้นอ่ะ มันไม่ได้แบบ
อืมไม่ได้ยกสูง
แต่เราผมก็ไม่ได้บอกว่าต้องยกสูงนะคุณณัฐพงศ์
ครับครับ
แต่หมายความว่า
มัน
มันมาอย่างนี้แล้วอ่ะ
เพราะมันไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนนี่เขาจะมีอะไรยกพื้นบ้านขึ้นมาใช่ไหม
ใช่
เป็นบ้านไม้แล้วก็ยกพื้นสูงอะไรอย่างเงี้ย
ไอ อย่างนั้นไม่ต้องพูดถึงเราแต่พูดถึงว่าทางน้ำไปมันมี
อืม ครับ
คือน้ำมันหลากมันก็ไหลอ่ะอันนี้มันน้ำหลากแล้วมันท่วมแช่แข็งท่วมแล้วมันขังนะคุณณัฐพงศ์
อืม
มันไม่เหมือนสมัยก่อนนะ ก็ ผมเข้าไปดูใน เว็บไซต์ที่ใช้ชื่อว่าคลังข้อมูลแห่งชาติ
ครับ
นะอันเนี้ย จะ ค่อนข้างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาทำชาร์ตคุณณัฐพงศ์ ทำชาร์ต flow ของน้ำ ทั้งลำน้ำ ทั้งแม่น้ำนะแล้วก็ดูประตูระบายน้ำอะไรต่ออะไรเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นลุ่มน้ำเจ้าพระยาลุ่มน้ำชีมูลลุ่มน้ำบางปะกง
ครับ
อันนี้ก็เรียกว่าครบละคุณณัฐพงศ์ ถ้าลุ่มน้ำชีมูลลุ่มน้ำโขงนี่ก็คือทางภาคอีสาน ถ้าเป็นลุ่มน้ำเจ้าพระยาก็ปิงวังยมน่านบวกสแกกังบวกแม่น้ำป่าสักด้วยเลยด้วย ดูจากสถานการณ์นะคุณณัฐพงศ์
ครับ
ถ้าพูดถึงขณะเนี้ย นะ ถ้าทางเหนือเนี่ย ที่เต็มเขื่อนแล้วต้องระบายนะ อันนี้แม่งัดคุณณัฐพงศ์
เขื่อนแม่งัด
แม่งัดที่เชียงใหม่
ครับ
อันนี้เป็นมาลงแม่น้ำปิง
อืม
นะ แต่ว่าระหว่างทางเนี่ยมันไม่มีจุดไหนที่มัน น้ำล้นตลิ่งหรอก
อืม
ยกเว้นที่ต่ำนะอันนี้คือแม่น้ำปิงมาจนถึงนี่เลยล่ะ
ครับ
มาจนถึง แถว นี่เลย กำแพงเพชรเลย
อืม
นะ เขื่อนภูมิพลตอนเนี้ย มีน้ำ ความจุ 56% ของความ ของน้ำเต็มคุณณัฐพงศ์
ครับ
ยังเหลือเยอะถ้าถามผมนะยังเหลือเยอะ
อืม
แต่ว่าทางลำน้ำวังเนี่ยอันนี้มีปัญหานะ อย่างเขื่อนที่จะต้องระบายดูท่าทางไม่ค่อยดีแล้วก็ตอนนี้ก็กิ่วลม
อ๋อ
กิ่วลมเนี่ยระดับน้ำเหนือเขื่อน ค่อนข้างจะเยอะนะ
ครับ
แต่ว่าระหว่างข้างๆคงจะมีท่วมบ้างตามลำห้วยนะ แม่น้ำ เจ้าพระยาที่เดชาติวงศ์นะ ซึ่งมาลงกับแม่น้ำน่านแล้วตอนเนี้ย
นครสวรรค์
นครสวรรค์ 1,292 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ครับ
แต่ถ้าถามว่า เทียบกับระดับตลิ่ง 5 เมตรคุณณัฐพงศ์
อืม
ว่าลำน้ำต่ำกว่าตลิ่ง5 เมตร
ครับ
นะ ขยับมา ทาง เลยมาอีกหน่อยนึงเนี่ยนะ มาดูทางด้าน เขื่อนเจ้าพระยา เขื่อนเจ้าพระยาตอนนี้เนี่ย ถ้าดูแล้ว ไม่ว่าจะเป็น ไปแม่น้ำท่าจีนไปแม่น้ำน้อยอะไรพวกนี้ก็ไม่มีอะไรนะคุณณัฐพงศ์
ครับ
ดูจากโฟลว์ชาร์ตแล้วเนี่ยไม่มีอะไร เขื่อนเจ้าพระยาตอนนี้เหนือเขื่อนกับท้ายเขื่อนนี่ห่างกันประมาณ4 เมตร
อืม
แสดงว่าตัดน้ำเข้าข้างๆพอสมควรนะคุณณัฐพงศ์
ครับ
ก็ตัดเข้าประตูระบายน้ำมโนลมเป็นคลอง ที่เขาเรียกว่าคลองชลประทานชัยนาทป่าสักซึ่งจะมาบรรจบกับแม่น้ำมาบรรจบกับแม่น้ำป่าสักท้ายเขื่อนพระราม6อ่ะ
อืม ครับ
นะที่อำเภอท่าเรือ นะ ส่วน แม่น้ำลพบุรีก็ยังไม่ได้มีอะไรน่าสนใจ สำหรับ ที่ ป่าสักชลสิทธิ์นะคุณณัฐพงศ์
ครับ
ป่าสักชลสิทธิ์ตอนนี้ ก็ดีขึ้นกับเมื่อก่อนที่น้ำเหลือประมาณ 8% 9% ตอนนี้ประมาณ 42% นะ
อืม ครับ
แม่น้ำน่านนะคุณณัฐพงศ์
ครับ
แม่น้ำยมนี่หนักๆก็หลายที่นะเพราะว่ามันไม่มีอ่างเก็บน้ำเลย
อืม
แล้วก็บางช่วงเนี่ยมันเป็นคดเคี้ยวด้วยแล้วก็ ความกว้างของลำน้ำเนี่ยมันรับน้ำได้ไม่เยอะ
อืม
400-500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีก็ออกข้างแล้ว
ครับ
นะเพราะมันแคบแล้วมันเคี้ยวด้วย
อืม
คดเคี้ยวเป็นงูเลยคุณณัฐพงศ์
ครับ
นะว่าแม่น้ำยมถือว่าเป็นแม่น้ำใหม่นะ แม่น้ำปิงแม่น้ำปิงยังเป็นแม่น้ำเก่าแม่น้ำวังนี่ก็แม่น้ำใหม่แต่พูดถึงความเก่าของแม่น้ำนะแม่น้ำยมนี่ยิ่งแม่น้ำใหม่ใหญ่เลย
ครับ
มันไม่ลึก
อืม
ที่ลึกเนี่ยคือแม่น้ำน่าน
ครับ
แม่น้ำน่านเนี่ยแม้อย่างนั้นเนี่ยเขื่อนป่าไอ้เขื่อนสิริกิติ์ก็ตอนนี้ก็ยังมีน้ำในเขื่อนเหนือเขื่อนอ่างเก็บน้ำเนี่ยประมาณ58%ของความจุเขื่อน
ครับ
ก็ยังถือว่า
รับน้ำเด็กเยอะ
ยังรับน้ำได้เยอะ
อืม
แควน้อยบำรุงแดน ตอนนี้ 54%
ครับ
นะ54%สรุปรวมความว่าถ้าพูดถึงน้ำเหนือเขื่อนเนี่ยยังไม่มีเขื่อนไหน มีความน่าเป็นห่วงเลย เหนือเขื่อนนะ
อืม
แต่ท้ายเขื่อนถ้ามีลำห้วยอะไรเนี่ยหรือว่ามีลำน้ำสาขานั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
ไล่ลงมาจนถึงข้างล่างนี่ไม่ต้องดูละถ้าข้างบนเป็นอย่างนี้เนี่ยแต่แน่นอนอ่ะ ถ้าระดับน้ำแถว เขื่อนเจ้าพระยาขึ้นมาประมาณสัก 1,200 1,500 เนี่ยก็อาจจะมีบางส่วนนะที่ น้ำอาจจะ มีปัญหาได้นะ
อืมอืม
โดยเฉพาะตรงแถว คลอง โผงเพง
ครับ
คือคลองโผงเพงเนี่ยเป็นคลองแนวตะวันออกตะวันตก เชื่อมระหว่างแม่น้ำน้อยกับแม่น้ำเจ้าพระยา นะ แล้วก็คลองบางบานซึ่งอยู่ล่างคลองโผงเพง ก็เชื่อมระหว่างแม่น้ำน้อยกับแม่น้ำเจ้าพระยาเช่นเดียวกัน
อืม
ส่วนแม่น้ำน้อยเนี่ยมาออกก่อนถึงบางไทรคุณณัฐพงศ์
ครับ
นะตอนนี้ ถ้าดูจากบางไทรนะสุดท้ายก่อนจะเข้ากรุงเทพ 2,400 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที แต่ว่ามันสามารถจะรับน้ำได้ 3,500 นะคุณณัฐพงศ์
ครับ
นะก็ถือว่าน้ำพอสมควร
อืมอืม
แต่ไม่ได้ถึงก็ทำให้ ตั้งแต่บางปะอินลงมา จนถึงปทุมธานีนนทบุรีเนี่ยมันจะท่วมยกเว้น จุดไหนที่ระบายไม่ได้นะ
ครับ
น้ำยังไม่คุณณัฐพงศ์พูดอย่างนี้แล้วกัน
อืมอืม
นะแต่ว่าน้ำทางตั้งแต่บางไทรลงมาจนถึงกรุงเทพเนี่ยมันที่มันจะเป็นที่แบบแผ่คุณณัฐพงศ์
ครับ
นะเพราะฉะนั้นถ้ามันอัดลงมาเนี่ยมันออกข้างได้
อืม
แล้วที่มันแล้วก็อาจจะมีที่เขาทำเป็นทำดงทำนบมันอาจจะ ดันออกไปทางข้างๆได้แต่ตรงมันถ้ามันลงไปไม่ได้มันก็ดันนะคุณณัฐพงศ์
อืม
ดันออกข้าง ส่วนอีกฝั่งหนึ่งคุณณัฐพงศ์
ครับ
ที่พูดกันมากนะทางด้าน อีสานใช่ไหมคุณณัฐพงศ์
ครับผมแถวอะไรอุบลแถวกาฬสินธุ์
นายอีสานบอก โอเค
จริงๆก็หลายจุดนะ อ่าอ่า
ดูเยอะๆไปเลยดูยาวๆไปเลย
ครับ
เอาเจ้าคุณจะเอาไหนเจ้ามูลหรือชี
อ่า
เจ้าแม่น้ำมูลหรือแม่น้ำชี
เอาแม่น้ำมูลก่อนดีกว่า
แม่น้ำมูลข้างล่างนะ
ครับ
แม่น้ำมูลเราต้องดูอย่างนี้คุณณัฐพงศ์ เราต้องดูอ่างเก็บน้ำที่จะไหลลงแม่น้ำมูลก่อน
อืม
นะ หลักๆ อ่างเก็บน้ำมูลบน ตอนนี้ ความจุ ที่มีน้ำนะ 50%
อืม
ลำแชะหรือลำแซะเนี่ย
ครับ
47% ลำพระเพลิง 62% นะ ลำตะคอง 50% นะ แต่ว่าเนื่องจากว่าทางน้ำมันอาจจะมีความคดเคี้ยวนะ เท่าที่ดูตอนนี้ก็ยังไม่มี การล้นตลิ่งทางฝั่งแม่น้ำมูลนะ
อืม
ไหลไปจนถึงโขงเจียมเลยไหลไปจนถึงไปบรรจบกับแม่น้ำชี
อืม
นะ ทางแม่น้ำชีอาจจะมีปัญหาคุณณัฐพงศ์
ครับ
นะแม่น้ำชีนี่คือตั้งแต่ชัยภูมิไปจนนู่นน่ะจนถึงอุบลน่ะคุณณัฐพงศ์
อืม
นะไหลไปตามลำดับเนี่ย ที่ดูแล้วถ้าพูดถึง น้ำ ในเขื่อนนะที่เป็นอ่างเก็บน้ำเนี่ย ดูแล้ว น่าจะ มีลำปาวนะคุณณัฐพงศ์
ครับ
ลำปาวที่กาฬสินธุ์เนี่ยอาจ จะหนักหน่อยนะ เพราะว่ามันความจุมันเกินนะคุณณัฐพงศ์
อืม
นะความจุมันเกินนะ แต่ว่า ก็ดูแล้วเฉพาะจุดอะคุณณัฐพงศ์
อืม
นะเฉพาะจุดที่มีปัญหาที่ว่ามัน วิกฤตอะแต่ตรงนั้นลำน้ำก็ คดเคี้ยวด้วยนะคดเคี้ยวด้วย โดยสรุป ภาพที่เราเห็นเวลาเห็นน้ำ สูงจากถนน 30-40 เซนอะไรแบบนี้นะ
ครับ
อันนี้ไม่น่าใช่ปัญหานะ
อืม
แต่ก็บางคนก็บอกโอ้ไม่ได้เลยท่วมนิดท่วมหน่อยก็ปัญหาหมดอย่างนี้ก็ มันก็ผิดธรรมชาตินะคุณณัฐพงศ์ นะก็ไล่ดูก็แล้วกันนะ ลำน้ำ หลักๆนะ ไอ้นี่น่า จะนั่นกว่านะไอ้ ลำน้ำสงครามที่จะไปลงแม่น้ำโขง คือน้ำที่ไปลงแม่น้ำโขงมีเยอะนะที่ไม่เกี่ยวกับชีมูลนะ
อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นไล่มาตั้งแต่ข้างบนเลยนะ น้ำฮูน้ำเฮืองน้ำเลยน้ำโสมห้วยโมงห้วยหลวง ลำน้ำสงครามลำน้ำก่ำ
อืม
นะไล่มาเลยเนี่ยนะ รวมทั้งลำน้ำมูลที่เจอกับแม่น้ำชีด้วยเลยด้วยแล้วไปออกที่ปากมูลโขงเจียมอ่ะนะคุณณัฐพงศ์
ครับ
นะ มันมีบางจุดที่ระดับน้ำมันเรียกว่าเต็มความจุของเขื่อน
อืม
นะอันนี้ต้องดูเป็นพื้นที่ไป ก็ แต่ปีนี้ถ้าพูดถึงกรุงเทพปริมณฑลนนทบุรีสมุทรปราการเนี่ยนะคุณณัฐพงศ์
ครับ
ปีนี้ต้องบอกว่า ฝนไม่ตกเหมือนปีที่แล้ว
ครับ
ตกในตัวเมืองเยอะ
อืม
ตกในเขตเศรษฐกิจอ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่น้ำที่ทะลักมาจากแม่น้ำนะ
อืม
มันเป็นน้ำจากข้างบนเลย
น้ำฝนเลยพูดง่ายๆ
น้ำฝนน้ำฟ้านี่แหละ
ครับ
แล้วมันระบายไม่
ระบายไม่ทัน
ระบายลงคลองไม่ทัน ส่วนหนึ่งก็คือคลองก็ ไม่กล้าเปิดประตูระบายน้ำที่คลองลงแม่น้ำเจ้าพระยา เพราะแม่น้ำเจ้าพระยาก็ เรียกว่าเยอะอะ
ครับ
ปล่อยลงยาก
อืม
นะแล้วโดยธรรมชาติแล้วเนี่ย มันไม่ใช่ปล่อยลงนะ ส่วนใหญ่มันรับเข้ามากกว่า
อืมอืม
เพราะโดยสภาพแล้วคุณคิดดูเวลาเรา ระบายน้ำเรา ระบายน้ำลงแม่น้ำนะ ถ้าเกิดเรา ระบาย ส่วนใหญ่เนี่ยเราออกแบบเพื่อรับน้ำเข้า
อืม
นะ ตอนน้ำเยอะ แล้วก็ปิดประตูระบายน้ำแต่ตอนน้ำออกเนี่ยมันไม่ค่อยออกเท่าไหร่แล้วก็จะปิดด้วยซ้ำไป
ครับ อืม
มาเพื่อไม่ให้แม่น้ำทะลักเข้ามาเพราะฉะนั้นน้ำที่ลงจากถนน ไปท่อระบายน้ำก่อน ถ้าท่อระบายน้ำไม่อุดตันก็ไหลลงท่อ จากไหลลงท่อแล้วก็ไหลลงคลองเล็กๆก่อน
อืม
ถ้ามันไหลลงไปคลองเล็กๆได้แล้วไม่มีอะไรอุดตันก็ไหลต่อ จากคลองเล็กๆมันถึงจะไปคลองใหญ่
ครับ
คลองใหญ่ๆที่เราพูดก็คลองพระโขนง คลอง อะไรล่ะคลองแสนแสบนะใช่ไหม
อืม ครับ
ถ้าไปข้างบนก็เป็นคลองรังสิตประยูรศักดิ์
อืม
แล้วก็คลองหกวา
ครับ
สายล่างใช่ไหมที่เป็นแนวตะวันออกตะวันตกอ่ะคลองลาดพร้าวอะไรพวกเนี้ย คือถ้าน้ำแล้วก็อย่างคลองสำคัญอีกคลองหนึ่งก็คือคลอง เขาเรียกคลองอะไรวะคุณณัฐพงศ์
ตรงไหนฮะ
คลองเปรมใช่ไหม
ของอ๋อเปรมประชากรอ่า
ไอ้นี่มันยาวเลยนะ
ครับ
อันนี้เป็นแนวเหนือใต้
อืม
วิ่งตั้งแต่นู่นน่ะปทุมไปจนถึงทำเนียบ
อ่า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 
แล้วไปต่อกับคลองพดุงอ่ะ
ครับ
นะแล้วก็มันจะมีคลองเล็กๆที่ออกแม่น้ำเจ้าพระยาระหว่างทางเยอะนะคลองบางซื่อคลองอะไรต่ออะไรพวกเนี้ยบางทีท่านขับรถผ่านมองเข้าไปนะมันจะนั่นตอนนี้เขาปิด ไม่ให้น้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาเข้า
อืม
ถ้าเกิดน้ำตรงนี้มันเต็มก็ลงระบายช้าจากคลองเล็กจากท่อระบายน้ำอันนี้พอฝนตกลงมา ปัง ระบายไม่ทัน บนถนนก็อย่างที่เราเห็น
อืม
แล้วยิ่งอุดตันด้วยก็เรียกว่าขึ้นมาของกรุงเทพเนี่ยคุณณัฐพงศ์
ครับ
ในเขตชั้นในเนี่ย20 เซนก็เสร็จแล้ว
อ่า
20 เซนรถวิ่งลำบากละ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
20 เซนเป็นปัญหาละถ้าเป็นในเขตตัวเมืองนะ
ครับ
ถ้าต่างจังหวัด20 เซนก็เหมือนกับน้ำผ่านตีนนะคุณณัฐพงศ์
อืมอยากยังพอลุยลุยได้อะแต่ว่าถ้าในกรุงเทพอะถ้า
ลุยได้เขาไม่ได้เป็นปัญหาอะไรหรอก
20 เซนถ้ามันขังนี่มันคือจอดอยู่กับที่นี่มันคือทุกคนก็กลัวว่ามันจะเป็นอะไรหรือเปล่ารถจะดับไหมอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
เออ
อ่ะวันนี้ก็ รีวิวนะไม่ต้องห่วงผมว่า
ครับ
ไอ้อย่างที่คนจะมาบอกว่าน้ำจะท่วมกรุงเทพไหมไม่ต้องคิดอะนะพอพ้นช่วงหย่อมความกดอากาศต่ำมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มาจากอันดามันที่มันพาดผ่านร่องมรสุมอะไรเนี่ย ไม่เกินกลางเดือนตุลาคุณณัฐพงศ์
ครับ
นะก็น่าจะไม่มีอะไรแล้ว
อืม
นะแต่ว่าอาจจะต้องมีบางจุดที่น้ำขังก็ต้องระบายออกนะ ก็ เราไม่มีแผน
ครับ
เรารับมือตามสภาพคุณณัฐพงศ์
<laughs> รับมือตามสภาพ
อ่ะโอเค
แต่ที่เห็นที่ทางรัฐบาลเขาดูว่าจะห่วงหน่อยก็คือน้ำอย่างที่คุณวีระบอกอะถ้าดูปริมาณกักเก็บอะมันเขื่อนใหญ่ๆมันไม่ค่อยมี
น้อย น้อย น้อยน้อย
น้อยใช่ไหมแต่ว่าที่เราเห็นโอ้โหเนี่ยท่วมมาจากสุโขทัยเห็นท่วมลงมาแม่น้ำยมอันนี้นี่คือก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปกติ
แม่น้ำยมเป็นปัญหาเพราะลำน้ำแคบ
อืม
ตื้น
ตื้น
และแคบ
ครับ
หน้าแล้งไม่มีน้ำเลย
อ่า วิ่งข้ามเลย
หน้าน้ำน้ำหลากอย่างนี้เลย
ครับ
ไม่ต้องวิ่งข้ามเดินข้ามได้เลย
<laughs>
เป็นทรายอยู่ข้างล่างเลยไม่ลึกไม่ลึกไม่ลึก
เป็นสาย ไม่ลึกนะไม่ลึก
เต็มที่เพราะถ้าที่ผมดูได้ตานะไม่เกิน6 เมตร
ครับ
5-6 เมตรมีบางจุดอาจจะลึกๆหน่อยแต่ส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ลึก
อ่าอ่า ครับ
แล้วก็ น้ำหน้าแล้งลำบากเพราะปีนี้ต้องรับมืออย่างนี้คุณณัฐพงศ์ คุณต้องรับมือน้ำหลากช่วงสั้นๆนี้
อืม
แล้วอย่าลืมว่าหลังจากหมดน้ำหลากแล้วเนี่ยแล้งละ
แรง
อันนี้มันจะแล้งยาวที่เราเป็นห่วงคือ กว่าฝนจะตกรอบหน้าเนี่ย น้ำตามที่เก็บกักไว้มันจะเพียงพอไหม
อืม
นะเพราะว่ามันมีการระเหยด้วยนะ
ครับ
ผมดูจาก สระน้ำ บ่อน้ำที่อาสม
อืมอืม
พอผ่านไปสัก3 เดือน2 เดือนนะ
ครับ
น้ำมันลดวันละเป็นคืบเลยนะคุณณัฐพงศ์แดดอะ
อืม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 
นะ แดดเนี่ยเผาแล้วก็น้ำระเหยระเหยระเหยเนี่ย ปีเนี้ยก่อนที่ฝนจะมาช่วงเนี้ย ก็ลงไปเยอะ
ครับ
บางช่วงเราเห็นแล้วอาการไม่ค่อยดีเรากลัวเดี๋ยว ปลาเปิดจะ อากาศไม่พอหายใจน้ำไม่พอนะ
อืม
เพราะเราก็ไม่ได้จับมากินนะคุณณัฐพงศ์
ครับ
มันก็ผสมพันธุ์แล้วก็ขยายพันธุ์แล้วก็ให้อาหารมันก็เป็นขี้เป็นตะกอนด้วยเลยด้วยกลัวน้ำมันจะเน่าก็ต้องใช้วิธี สูบน้ำบาดาลมาเติม
อ่า
สูบน้ำบาดาลมาเติมในเวลาเดียวกัน ก็ต้องการน้ำไปรดน้ำต้นไม้ด้วย
ครับ
มันก็เลยสองแรง แดดเผาด้วย ระดับน้ำลดลงมาด้วยเอาน้ำไปใช้ด้วยอะไรด้วย
อืม
นะแต่อย่างตอนนี้ไม่ต้องทำอะไร น้ำก็ไม่ต้องลด
ครับ
ฝนตกอีก
ฝนตกให้
มันก็เลย เต็มขอบสระ
<laughs> ครับ
เป็นปัญหาไปอีกแบบนึง
ใช่
ก็อย่างเงี้ยคล้ายๆกันอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ต้องคิดถึงอนาคตว่า6 เดือนจากนี้ไป จะบริหารจัดการน้ำอีกรูปแบบหนึ่ง
อืม
แล้วเห็นที่บอกว่าเป็นเอนิโยด้วยเนี่ยนะคุณณัฐพงศ์
ครับ
ฝนมันอาจจะตกน้อยแล้วก็ตกช้า
ทิ้งช่วงอย่างเงี้ย
ทิ้งช่วงยาวแล้วมันตกเป็นจุด
อืม
ปัญหาของตอนนี้มันไม่ตกกระจายมันตกเป็นจุด
ครับ
จุดไหนเจอหนักเสร็จ จุดไหนไม่เจอก็แล้งไปเลย
อืม
ปีนี้ปีหน้าจะเป็นอย่างนั้น นั้น ธรรมชาติไม่ช่วยเลยว่ะ
อืม
นะ รัฐบาลเศรษฐานี่ธรรมชาติไม่ค่อยช่วย
ครับ